สวัสดีครับผมกลับมาอีกครั้งนะครับอยู่กับ Nainuad Healing Tarot นะครับผม ตั้งประมาณ3สัปดาห์เนาะที่ผมไม่ได้มาเปิดไพ่แล้วก็มาสื่อสารก็ยุ่งๆอยู่แต่วันนี้พอหาเวลาได้นะครับก็ ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้กลับมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่ง ยังไงก็แล้วแต่นะครับผมต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับถึงแม้ยังจะมีจำนวนน้อยแต่แค่นี้ผมก็ดีใจแล้วถือว่าเป็นการเริ่มต้นดีกว่าที่ไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ข้อความใดหรือว่ามีสิ่งใดนะครับที่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจักรวาลเนี่ยอยากจะสื่อสารออกมาหรือ อยากจะบอกนะครับ ยังไงก็ตามนะครับคลิปนี้เป็นคลิป random เนาะไม่ได้เจาะจงพลังงานของใครเป็นพลังงานโดยภาพรวมนะครับผมจะอ่าน จากหน้าไพ่ที่สื่อออกมาแล้วก็ จากความรู้สึกที่รู้สึกณเวลาที่ผมเปิดไพ่ว่าอยากจะสื่อสารอะไรออกมา อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยยังไงก็แล้วแต่นะครับขอให้เลือกรับข้อความหรือ keyword ดีๆ ที่ท่านคิดว่าฟังแล้วรู้สึกดีนะครับแต่ เอาไปประยุกต์ใช้หรือว่านำไปนำทางหรือเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองนะครับแต่หากไม่ตรงเลยเนี่ยยังไงก็ฟังให้เป็นความสนุกหรือความบันเทิงไป นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของ ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวันนี้ดีกว่าว่า เป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานเนาะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วผมก็ยังมีความตื่นเต้นอยู่นะเพราะว่า ไม่รู้ทุกครั้งที่ทำก็ยังตื่นเต้นแต่ว่าคิดว่าถ้าทำไปเรื่อยๆเนี่ยน่าจะ หายตื่นเต้นได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะวันนี้ว่าพลังงานของท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์Higher Self จักรวาลไกด์ผู้นำทางนะครับของผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของNainuad Healing Tarot เนาะว่าวันนี้ ขอให้เปิดอนุญาตให้เปิดดูนะครับว่ามีอะไรอยากจะสื่อสารนะครับหรือว่าอยากจะแนะนำนะครับ ผมจะเปิดไพ่3ใบ5ใบโดยประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีขยายอะไรนะ มาดูซิว่าวันนี้พลังงานเป็นยังไงกันบ้าง ว้าว The Emperor นะใบแรก Ten of Cups แล้วก็10ดาบ โอเค ในส่วนของพลังงานมวลรวมในวันนี้นะครับบางคนบางท่านเนาะ ก็ผ่านประสบการณ์อะไรมาเยอะนะครับผ่านความเจ็บปวดหรือผ่านความท้าทายนะครับมีอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาท้าทายท่านเนี่ยหนักมากเห็นได้ว่าไพ่10ดาบนะครับตัวนี้เนี่ยผมบอกว่าท่านเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะมากถือว่าท่านเก่งมากนะที่ยังสามารถยืนหยัดมาในจุดนี้ได้นะครับ แล้วตอนนี้เป็นยังไงตอนนี้นะครับอย่างกับราชาเลยเป็น Emperor มีความนิ่งจากประสบการณ์ที่ได้รับรู้มาหรือว่าการเรียนรู้จากบทเรียนต่างๆความท้าทายต่างๆทำให้ท่านมีความนิ่งมากขึ้นนะครับแล้วก็มีความสุขุม เนาะทำให้มองอะไรได้เฉียบขาดแล้วก็ก่อนหน้านี้ท่านอาจจะเป็นคนที่ ยังไม่นิ่งพอหรือว่ายังไม่ได้เขาเรียกว่าเรียนรู้บทเรียนต่างๆทำให้บางครั้งเนี่ยวิธีการใช้ชีวิตหรือ การทำอะไรไปเนี่ยอาจจะมองได้ไม่ครบด้านหรืออาจจะ เรียกว่าอาจจะยังไม่ทันเกมหรืออะไรก็แล้วแต่แต่วันนี้ ไพ่ The Emperor ขึ้นนะครับไพ่ราชา ท่านมีความนิ่งมากพอแต่กว่าจะมายืนตรงจุดๆนี้ได้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับ Ten of Swords ผ่านความเจ็บปวดมาเยอะจนวันนี้เนี่ยท่านขึ้นมาเป็นราชามีความนิ่งมีความสุขุมมีการตัดสินใจที่เด็ดขาดมีการวางระบบที่ดี มีความรอบคอบนะครับแล้วก็มีความสุขไปด้วย ขึ้นมาคู่กันเลยนะครับ เป็นผู้นำที่อาจจะเป็นผู้นำที่ดีนะครับณตอนนี้ หากท่านยังทำยังเป็นในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรนะ พนักงานองค์กรทำงานอยู่ในองค์กรหรือบริษัทเนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งที่ มีตำแหน่งที่ดีนะครับมีความมั่นคงในหน้าที่การงานและมีความสุขด้วย นะณตอนนี้นะตามพลังงานไพ่ที่ทาง Nainuad เนี่ย เห็นขึ้นมานะครับสัมผัสถึงความรู้สึกตรงนี้ได้ยังไงรักษาสมดุลตรงนี้ไว้นะครับผมว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้จะมีสิ่งใดที่ทางจักรวาลหรือครูบาอาจารย์หรือ Higher Self ของท่านหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ท่านที่คอยดูแลและปกป้องท่านเนี่ยอยากจะสื่อสารนะครับผมยังไม่มีชื่อหัวข้อคลิปเลยแต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอ๊ะ ภาพรวมแล้วเนี่ยจะตั้งชื่อว่าคลิปตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะ เหมือนมีบางใบอยากจะออกมานะเดี๋ยวเราไปดูกัน King of Swords King of Wands King of Wands สามเหรียญ Page of Wands อ่ะขออีกหนึ่งใบ ว้าว6เหรียญ พลังงานใต้สำรับ Stay โอเคเดี๋ยวเรามาดูความหมายกันเนาะว่าวันนี้เนี่ย สิ่งที่อยากจะสื่อสาร มีอะไรนะครับมีอะไรที่อยากจะสื่อสารออกมา โอเคเข้าใจละ โอเคเข้าใจละตามที่หน้าไพ่ออกมานะครับวันนี้เนี่ยสิ่งที่อยากสื่อสารเนี่ยน่าจะ ค่อนไปทางด้านการทำงานการตอนนี้เนี่ยท่านน่าจะกำลังเริ่มโครงการอะไรใหม่ๆหรือโปรเจกต์งานใหม่หรือเริ่มทำบางสิ่งบางอย่างนะครับ และดูเหมือนว่าเนี่ยน่าจะต้องทำงานกันเป็นทีมด้วยนะครับ ซึ่งทำงานกันเป็นทีม และท่านเนี่ยน่าจะอยู่ในตำแหน่งของผู้นำด้วย หรือเป็นผู้จัดการโครงการผู้จัดการโปรเจกต์หรือว่าเป็น leader ของงานตัวนี้นะครับสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อสารก็คือว่าตอนนี้เนี่ยโครงการที่กำลังเริ่มต้นทำเนี่ยแล้วได้ทำเป็นกลุ่มเป็นทีมเนี่ย ต้องช่วยกัน balance ความรู้สึกแล้วก็ดูแล เขาเรียกว่าประคับประคองกันนะครับ ในการทำงานจะเห็นว่าจะต้องมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจแล้วก็ต้องใช้ความเด็ดขาดในการตัดสินใจตรงนั้นด้วย และต้องลงมือทำกันอย่างมุ่งมั่นเลยทีเดียวโครงการตัวนี้หรือโปรเจกต์หรือสิ่งที่ท่านกำลังทำตรงนี้นะครับอาจจะต้องทุ่มใช้ความทุ่มเทเนาะแล้วก็ สิ่งที่รู้สึกจะเน้นหนักเนี่ยอาจจะต้องเรื่องเกี่ยวกับการตัดสินใจนะครับว่าอาจจะต้อง ตัดสินใจให้เฉียบขาด ข้อมูลข่าวสารต่างๆที่ได้รับมาแล้วมาประมวลผลแล้วตัดสินใจนะครับจะซ้ายทีขวาทีเนี่ยน่าจะไม่ได้ ลองปรึกษาทีมของท่านดูนะครับทีมงานเนี่ยฟังเสียงของเขานะครับฟังเสียงของทีมงานที่เขาร่วมงานกับเราบางครั้งเนี่ยเมื่อเราอยู่ในมุมมองที่สูงเนี่ย เราอาจจะลืมในจุดที่มุมมองที่ต่างออกไปของคอลลีกของคุณหรือว่าของลูกทีมของคุณเองหรือเพื่อนร่วมงานของคุณเนี่ยเขาอาจจะมีมุมมองนะครับที่แตกต่างไปจากท่าน นะครับแต่อย่างหนึ่งเนี่ยที่นายหนวดอยากจะบอกก็คือว่าการนั่งอยู่ในตำแหน่งหรือจุดที่สูงแล้วเนี่ย นั่นคืออำนาจการตัดสินใจอยู่ที่ท่านถูกไหมแต่อยากให้รับฟังเสียง ฟังมุมมองของเขาดูว่าเอ๊ะเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเขามีมุมมองว่าอย่างไงลองฟังดูว่าเอ๊ะและทำไมถ้าเกิดว่าฟังดูแล้วเนี่ย มีความที่อาจจะไม่สอดคล้องหรือไม่ตรงลองฟังดูก่อนเนาะว่าลองฟังดูว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงมองในมุมนั้นแล้วทำไมเขาถึงคิดถึงมุมนั้น ทำไมเขาถึงยกประเด็นเหล่านี้ขึ้นมาพูดหรือว่า มาแสดงความคิดเห็นนะครับซึ่งข้อมูลข่าวสารตรงนี้เนี่ย ทาง Nainuad เชื่อว่าเนี่ยเป็นข้อมูลที่ดี ลอง นิ่งแล้วรับฟังก่อนนะครับ แล้วเราลองคุยกันว่าเอ๊ะ เป็นยังไงจากข้อมูลที่ได้มาถ้าไม่พอหาข้อมูลเพิ่มเติมต่อแต่ถ้าเพียงพอแล้วเนี่ยตัดสินใจไปเลย ซ้ายคือซ้ายขวาคือขวาจะไม่มีซ้ายทีขวาทีหรือก้ำก้ำกึ่งกึ่งอาจจะต้องให้ตัดสินใจโดยเฉียบขาด และมันจะทำให้การทำงานเนี่ย smooth แล้วเดินหน้าต่อได้นะครับกลุ่มและทีมของคุณเนี่ยคือความสำคัญ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะการให้น้ำหนักในการรับฟัง เพื่อนร่วมงานเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ มากพอสมควร นะครับอย่าง ในการทำงานตัวเนี้ยหรือสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่เนี่ย ท่านอาจจะต้อง ถอยในส่วนของอารมณ์นะครับต้องควบคุมตรงนั้นให้ดี มันจะสามารถเดินไปได้ง่ายๆเลยเพียงแค่ ใจเย็นพูดคุยกันนะครับไพ่สเตรงขึ้นมาใต้สำรับเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกลึกๆข้างในนะครับที่ มันมีความท้าทายอยู่แล้วแหละในตัวโครงการหรือในตัวโปรเจกต์ที่ท่านกำลังหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ท่านกำลังทำอยู่ แต่ขอให้ คือเราไม่ aggressive ในการที่จะแก้ปัญหาตัวนั้นนะครับ ความนิ่งการตัดสินใจความนิ่งนะครับ ก็สามารถแก้ปัญหาตรงนั้นได้หรือความใจเย็นแล้วค่อยๆแก้ไปจะเห็นได้ว่า การจะเห็นไพ่ Strength ตัวนี้ว่าสิงโตเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องสู้กับเขาด้วยความรุนแรงทุกครั้งไป นะครับ ความแข็งแรงไม่ได้หมายถึงว่าการก้าวไม่ได้หมายถึงการเป็นการใช้การก้าวร้าวในการจัดการปัญหาตรงนั้นมันมีหลากหลายวิธีในการแก้ปัญหาประนีประนอมละมุนละม่อม รับฟังกันหรือ แก้ด้วยความอ่อนโยนเป็นไปได้หมดนะครับแล้วสุดท้ายเป็นยังไง โปรเจกต์งาน สิ่งที่ท่านกำลังอยู่ที่เป็นสิ่งใหม่ๆเนี่ย มัน จะเขาเรียกว่าจะ ให้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับจะเห็นว่า Six of Pentacles ขึ้นนะครับ ก็ ถือว่าเป็นไพ่เหรียญที่ดี เป็นไพ่เหรียญที่ดีเลยเหมือนกันนะครับแต่ว่าเรื่องการ balance เขาเรียกว่าอะไรดี จะพูดว่าการบริหารจัดการเนี่ยให้ balance ให้ดีๆนะครับไม่ค่อนไปทางคนใดคนหนึ่ง นะครับลองพิจารณาตรงนี้ดูอันง่ายก็คือว่าแต่ทาง Nainuad เชื่อเลยว่าท่าน มีอยู่ในมีสภาวะหรือว่ามีภาวะผู้นำมากเพียงพอและนั่งอยู่ในตำแหน่งที่สูงเนี่ย หรือตัวตนภายในเนี่ยเป็นคิงอยู่แล้วเนาะจะเห็นว่าคิงขึ้นทั้งสองเลย แสดงว่าแน่นอนครับ การใช้ความคิดและการลงมือทำท่านเฉียบขาดแน่นอนแล้วก็ลงมือทำอย่างจริงจัง ง่ายๆก็คือสรุปก็คือว่าดูแลทีมดูแลกลุ่มให้ดีรับฟังความคิดเห็นของเขาในสิ่งที่เขานำเสนอขึ้นมาคิดวิเคราะห์ว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับโดยข้อมูลข่าวสารหรือการหาข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆมารวมกันแล้วช่วยกันตัดสินใจ แต่ตัดสินใจให้เฉียบขาดไม่ซ้ายทีขวาทีไม่ก้ำกึ่งซ้ายซ้ายขวาขวาตัดสินใจให้เด็ดขาดไปเลยแล้วสุดท้ายจะสำเร็จเองนะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นคุยกันให้เยอะๆนะครับพูดจาสื่อสารกันแชร์แบ่งปันความคิดเห็นความรู้สึก ซึ่งกันและกันแล้วสุดท้ายทุกอย่างจะสำเร็จแน่นอน ในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะที่ Nainuad อยากจะสื่อสารออกไปนะครับ อย่างไรถ้าเกิดว่าท่านใดได้รับข้อมูลได้รับ keyword ที่ดีหรือได้ฟังมุมมองที่ดีมุมมองที่ใช้ได้นะครับหรือว่าเอาไปเป็นประโยชน์ได้ Nainuad ก็ ยินดีมากเลยที่ท่านจะเอา keyword ตรงนั้นหรือสารที่ส่งไปตรงนั้นเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับตัวท่านเองหรือกลุ่มหรือทีมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเป็นคนที่มีความสามารถดังนั้นนะครับ มั่นใจในตัวเองมั่นใจในทีมงานมั่นใจในกลุ่มในทีมของตัวเองที่มีอยู่ และทุกอย่างจะสำเร็จ วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับและก็อีกครั้งหนึ่งต้องขอขอบพระคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันจนจบคลิปด้วย ยินดีที่ถูกรู้จักครับ Nainuad Healing Tarot สวัสดีครับ